สวัสดีค่ะทุกคน วันใหม่มาแล้วนะคะ วันนี้วันใหม่อยากมาคุยเรื่องที่หลายคนเองก็ยังจะรู้สึกเหมือนกัน นั่นก็คือเวลาที่เราเนี่ยดูโซเชียลนะคะ แล้วเห็นว่าคนอื่นเนี่ยเขามีชีวิตที่ดีกว่าเรา เขาเก่งกว่าเรา สวยกว่าเรา เขารวยกว่าเรา แล้วทำให้เราเนี่ยรู้สึกเศร้ากับตัวเองค่ะ เคยไหมคะเวลาที่เราเนี่ยเลื่อนดู ไอ จี แล้วก็ไปเจอเพื่อนเนี่ยเขาไปเที่ยวต่างประเทศกัน แล้วเราก็คิดว่าทำไมเขาไปได้แต่เรากลับไปไม่ได้ หรือว่าเห็นคนอื่นนะคะเขาได้งานใหม่ที่ดีกว่า เงินเดือนสูงกว่า แล้วเราก็รู้สึกกับตัวเองว่าเรามันล้าหลัง หรือบางครั้งเนี่ยก็เห็นคนอื่นนะคะ เขาผิวสวยกว่าหุ่นดีกว่า แล้วเราก็ดันมารู้สึกไม่ชอบตัวเอง ทุกคนรู้ไหมคะว่าการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเนี่ยมันทำร้ายจิตใจของเราโดยตรง โดยที่เราเองก็ไม่ทันได้สังเกตค่ะ มันทำให้เราเนี่ยไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ไม่เห็นสิ่งดีๆที่เรามี และที่สำคัญนะคะ มันขโมยความสุขของเราไปโดยที่เราไม่รู้ตัว วันนี้วันใหม่เลยอยากพาทุกคนนะคะ มาเข้าใจว่าทำไมเราถึงชอบเปรียบเทียบตัวเอง แล้วทำอย่างไรเราถึงจะสามารถหยุดสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันหนักจนเกินไปค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าทำไมมนุษย์เนี่ยถึงชอบเปรียบเทียบกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณตามธรรมชาติของมนุษย์ค่ะ ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ ในสมัยที่บรรพบุรุษของเราเนี่ยอาศัยอยู่ในป่า การเปรียบเทียบเนี่ยช่วยให้รู้ว่าใครนะคะแข็งแกร่งกว่ากัน ใครเก่งกว่ากันนะคะ เพื่อจะได้อยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยอันตรายค่ะ แต่ปัญหาคือสมองของเราเนี่ยจำได้แค่วิธีเก่าๆของการอยู่รอด ในขณะที่โลกใบนี้เปลี่ยนแปลงไปมากแล้วนะคะ นักจิตวิทยาชื่อลีออน เฟสติงเกิล ได้ตั้งทฤษฎีการเปรียบเทียบทางสังคมค่ะ ซึ่งเขาอธิบายว่ามนุษย์เราค่ะมีแรงจูงใจธรรมชาติที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพื่อเป็นการประเมินความสามารถและก็ความคิดเห็นของตัวเองค่ะ ในยุคที่ไม่มีโซเชียลมีเดียนะคะ เราก็จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนในครอบครัว กับเพื่อนบ้าน หรือเพื่อนร่วมงานเท่านั้น แต่ตอนนี้ค่ะ เรากำลังเปรียบเทียบตัวเองกับคนหลายล้านคนทั่วโลกแบบไม่รู้ตัว และที่แย่ที่สุดนะคะ ก็คือเราเนี่ยเปรียบเทียบตัวเองกับชีวิตที่ถูกตัดต่อแล้ว กับภาพบางภาพของคนบางคนนะคะ ที่เขาเลือกที่จะโพสต์เฉพาะช่วงเวลาที่เขามีความสุขของเขาค่ะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือในพระไตรปิฎกนะคะ มีคำสอนที่เรียกว่าอิสสา ซึ่งแปลความหมายว่าอิจฉาค่ะ หรือการที่ไม่ชอบที่คนอื่นนะคะ มีสิ่งดีๆ พระพุทธองค์เนี่ยเขาสอนว่า อิจฉานี่แหละ เป็นหนึ่งในอกุศลกรรมนะคะ ที่ทำลายหัวใจของตัวเอง พอเมื่อเราเนี่ยรู้สึกอิจฉาหรืออิจฉาคนอื่นแล้วนะคะ เราจะไม่สามารถมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมีได้ แล้วก็จะมองไม่เห็นความดีของตัวเองเลยค่ะ ปรัชญาตะวันออกหลายสำนักนะคะ ต่างก็สอนในทิศทางเดียวกันค่ะ เช่นปรัชญาของเต๋า เขาใช้คำว่าอู่เว่ย ซึ่งหมายถึงการที่ไม่บังคับการยอมรับในสิ่งที่เป็น ไม่พยายามไปเป็นคนอื่น หรือเป็นอย่างอื่นที่คนอื่นเป็น แต่ให้เป็นไปตามธรรมชาติของตัวเราเองค่ะ เหมือนกับที่น้ำไหลลงไปตามที่ต่ำ ไม่ใช่พยายามไหลขึ้นเนินหรือไหลขึ้นที่สูง แล้วทำไมการเปรียบเทียบนะคะ ถึงทำให้เราเนี่ยรู้สึกเศร้าใจ คำตอบก็อยู่ตรงที่ว่าเมื่อเราเปรียบเทียบแล้วค่ะ เรากำลังบอกกับสมองว่าเราเนี่ยไม่พอ เรากำลังขาดอะไรไป สมองก็จึงสั่งการให้ร่างกายของเราเนี่ยค่ะ หลั่งฮอร์โมนแห่งความเครียดออกมา ทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจ กระวนกระวายแล้วก็เศร้าค่ะ นักจิตวิทยาทิมเคสเซล ที่ศึกษาเรื่องความสุขมาหลายปีนะคะ เขาก็พบว่าคนที่ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นบ่อยๆ มักจะมีระดับความสุขที่ต่ำกว่าคนที่ไม่เปรียบเทียบค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะทุกคน พวกเขายังมีปัญหาสุขภาพจิตตามมาด้วย เช่นโรคซึมเศร้า ความวิตกกังวล แล้วก็การนอนไม่หลับค่ะ สิ่งที่น่าคิดก็คือเวลาที่เราเนี่ยเปรียบเทียบนะคะ เรามักจะเลือกเปรียบเทียบในสิ่งที่เราด้อยกว่าเสมอค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่เราเก่งกว่าเขานะคะ ถ้าเราเห็นคนที่รวยกว่าเราก็จะรู้สึกจนถูกไหมคะ แต่เราไม่ได้คิดนะคะว่าคนที่จนกว่าเราเนี่ยเขาก็มีเหมือนกัน ถ้าเราเห็นคนที่สวยกว่าเรา เราจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่สวย แต่เราไม่ได้คิดถึงคนที่เขาสวยน้อยกว่าเรานะคะ นี่เป็นกลไกของสมองค่ะ ที่เรียกว่าการมองโลกในแง่ร้าย ที่ทำให้เราเนี่ยจำสิ่งที่ไม่ดีได้นานกว่าสิ่งที่ดีค่ะ การเปรียบเทียบนะคะ ยังทำให้เราเนี่ยสูญเสียอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญค่ะ นั่นก็คือความเป็นตัวเราค่ะ เมื่อเราพยายามเป็นคนอื่น เราก็เลิกเป็นตัวเอง เราเลิกพัฒนาจุดเด่นของตัวเราเอง และพยายามพัฒนาสิ่งที่เราเนี่ยไม่มีความสามารถ ผลที่ได้ก็คือ เราไม่ได้เป็นเหมือนกับคนที่เราอยากเป็น และเราก็เลิกเป็นตัวเองไปด้วยค่ะ แล้วเราจะหยุดเปรียบเทียบได้อย่างไรนะคะ ขั้นตอนแรกคือการตระหนักรู้ค่ะ หลายคนเปรียบเทียบโดยไม่รู้ตัวนะคะ เหมือนกับการที่หายใจอะค่ะ เราต้องเริ่มต้นจากการสังเกตตัวเองนะคะว่าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยกำลังเปรียบเทียบตัวเองอยู่ เมื่อไหร่ที่เราดูโซเชียลแล้วเรารู้สึกไม่ดี เมื่อไหร่ที่เราเนี่ยไม่มีความพึงพอใจในตัวเองนะคะ หลังจากที่ได้คุยหรือแลกเปลี่ยนเรื่องราวกับคนอื่นค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ คือการเปลี่ยนคำถาม แทนที่เราจะถามว่าทำไมเขาดีกว่าเรา ให้เราเนี่ยถามตัวเองว่าเราเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้าง แทนที่จะรู้สึกแย่นะคะที่เขารวยกว่าเรา ให้เราตั้งคำถามกับตัวเองค่ะ ว่าเขาทำอย่างไรก็ถึงรวย แล้วเราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตได้ไหม แทนที่เราจะมานั่งเสียใจนะคะ ว่าทำไมเขาถึงสวยกว่าเรา ให้เราถามค่ะว่าเราจะดูแลตัวเองให้ดีขึ้นได้อย่างไรค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ คือการฝึกความกตัญญูค่ะ นักจิตวิทยาหลายคนนะคะ เขาก็พบว่าการทำบันทึกความกตัญญูจะช่วยลดการเปรียบเทียบได้มากค่ะ เมื่อเราเขียนสิ่งที่เราขอบคุณลงไปทุกวันนะคะ สมองของเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปมองสิ่งที่เรามี แทนที่จะมองสิ่งที่เราไม่มีค่ะ ความกตัญญูที่กล่าวไปนี้นะคะ ก็คือความกตัญญูกับตัวเองค่ะ การขอบคุณนะคะ ก็คือการขอบคุณที่วันนี้เรายังมีลมหายใจ ขอบคุณที่เรามีแขนทั้งสองข้าง เอาไว้ทำงานสร้างสรรค์ ขอบคุณที่เรามีขาทั้งสองข้าง ที่นำพาเราไปยังที่ต่างๆ ขอบคุณดวงตาที่ยังคงมองเห็นสิ่งสวยงาม ขอบคุณจมูกที่ยังคงได้กลิ่น ทั้งหอมและเหม็น ขอบคุณริมฝีปาก ขอบคุณช่องปาก ที่ยังทำให้เราเนี่ยได้รับรสอาหาร ยังทำให้เราได้พูดคุยค่ะ สิ่งเล็กๆรอบตัว ที่เราขอบคุณทุกๆวันนะคะ จะช่วยเปลี่ยนมุมมองของเราค่ะว่า ตัวเรามีคุณค่ามากแค่ไหน ทุกคนนะคะ มีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกันค่ะ มีจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนที่ต่างกัน มีโอกาสแล้วก็อุปสรรคในชีวิตที่ไม่เหมือนกันเลยค่ะ การเปรียบเทียบเนี่ยจึงเหมือนกับการที่เราอะค่ะ เอาส้มไปเปรียบกับแอปเปิลนะคะ ทั้งสองอย่างเนี่ยมีความแตกต่างกัน ซึ่งต่างก็มีรสชาติที่ดี แต่มันก็ไม่เหมือนกันค่ะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ช่วยได้คือการเปลี่ยนมุมมองค่ะ จากการแข่งขันเป็นการร่วมมือ แทนที่จะมองคนอื่นเป็นคู่แข่งเสมอเลยอะค่ะ ให้เรามองว่าเขาเป็นครูที่จะมาสอนในสิ่งที่เราไม่เก่ง เมื่อเราเห็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ เราสามารถเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้าง แทนที่เราจะมานั่งอิจฉาเขา เราก็เรียนรู้สิ่งที่เขาพัฒนาตัวเอง แล้วก็มาปรับใช้กับตัวเอง เพื่อที่เราเองเนี่ยจะได้พัฒนาตัวเองให้ไปยังจุดที่สูงกว่านี้ได้ค่ะ ในโลกของการทำงานนะคะ การเปรียบเทียบเนี่ยยิ่งเป็นปัญหาใหญ่ค่ะ หลายคนเครียดนะคะ เพราะว่าดูเพื่อนร่วมงานเนี่ยได้เลื่อนตำแหน่งเร็วกว่าเรา หรือเขาเนี่ยได้งานที่ดีกว่าเราค่ะ แต่สิ่งที่เราลืมไปนะคะ คือแต่ละคนเนี่ยมีจังหวะชีวิต มีจังหวะในการเติบโตที่แตกต่างกัน บางคนเนี่ยก็เริ่มต้นเร็ว แต่เติบโตช้า บางคนเริ่มต้นช้า แต่กลับเติบโตในหน้าที่การงานได้เร็ว เหมือนกับดอกไม้หลายๆชนิดที่ปลูกรวมกันในสวนค่ะ บางดอกบานเร็ว บางดอกก็บานช้านะคะ แต่เมื่อทุกดอกบานแล้ว ก็สวยงามแตกต่างกันออกไปค่ะ สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ที่จะเปรียบเทียบตัวเองในอดีต แทนที่จะเปรียบเทียบกับคนอื่น เราควรถามตัวเองว่าเราก้าวหน้าจากเมื่อปีที่แล้วหรือยัง เราเรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้าง เราแก้ไขข้อผิดพลาด หรือแก้ไขจุดอ่อนของเราให้ชีวิตเราดีขึ้นได้บ้างหรือยังจากปีก่อน การเปรียบเทียบแบบนี้นะคะ จะเป็นการให้กำลังใจตัวเราเอง ไม่ทำร้ายตัวเองค่ะ หลังจากที่เราได้คุยกันเรื่องการเปรียบเทียบมาแล้วนะคะ วันใหม่อยากให้ทุกคนเนี่ยจำไว้ว่าการหยุดเปรียบเทียบไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ในวันเดียวนะคะ ทุกอย่างต้องใช้การฝึกฝนและความอดทน เริ่มจากการสังเกตตัวเองแล้วค่อยๆเปลี่ยนนิสัยไปทีละเล็กทีละน้อยค่ะ อย่าลืมว่าชีวิตของเราเนี่ยไม่ใช่การแข่งขันกับใครนะคะ แต่เป็นการเดินทางของตัวเราเอง แต่ละคนต่างก็มีจุดมุ่งหมายปลายทางที่ไม่เหมือนกัน มีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน มีจังหวะชีวิตที่ต่างกันค่ะ สิ่งสำคัญก็คือเราเดินไปในทิศทางที่เราต้องการ ไปในทิศทางสำหรับเรา ดีสำหรับเรา มีความสุขสำหรับเรา ไม่ใช่เดินไปในทิศทางที่คนอื่นเดิน เวลาที่เราหยุดเปรียบเทียบนะคะ เราจะพบว่าชีวิตของเราเนี่ยมันเบาลงจริงๆ เราจะมีเวลามากขึ้นในการดูแลตัวเอง มีพลังงานบวกมากขึ้นในการทำสิ่งที่เรารักค่ะ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นกับสิ่งที่เรามี ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ และขอให้ทุกคนได้เริ่มเห็นคุณค่าในตัวเอง เพราะแต่ละคนมีเสน่ห์และมีความพิเศษในแบบของตัวเราเองค่ะ ทุกวันที่ผ่านไปคือโอกาสที่เราจะเรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้มากขึ้น และทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา คือวันใหม่ที่เราจะเริ่มต้นกับตัวเอง เป็นตัวเองอย่างที่ตัวเองเป็นอย่างเต็มที่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ เรายังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมาย ที่อยากมาช่วยให้ชีวิตทุกคนดีขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น มันทำร้ายจิตใจของตัวเองโดยตรง โดยที่เราไม่ทันได้สังเกต มันทำให้เราไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ไม่เห็นสิ่งดีๆที่เรามี และที่สำคัญนะคะ มันขโมยความสุขของเราไปค่ะ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบเปรียบเทียบมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์นะคะ คำถามก็คือ ทำไมเราถึงต้องเปรียบเทียบกับใครบางคนที่เราคิดว่าเขาดีกว่าเรา ทำไมเราถึงต้องคอยกดดันตัวเอง แล้วก็คอยมองคนที่เราคิดว่าเขามีมากกว่า รวยกว่า หรือเขามีความสุขมากกว่า แทนที่เราเองจะคอยสร้างความสุขจากสิ่งที่เรามี แล้วก็มีชีวิตที่ดีในแบบที่เราเป็น เพราะอะไรกันนะ?